ครับ อ่าโอเคนะครับวันนี้นะครับเราก็จะเรียนกันเกี่ยวกับเรื่องการเขียนโปรแกรมครั้งที่สี่นะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ของวันนี้นะครับ การเขียนโปรแกรม อย่างง่ายนะครับโดยใช้บัตรคำสั่งนะครับ อ่าเรียงข้อสองก็คือเรียงลำดับขั้นตอนในการเขียนโปรแกรมได้อย่างถูกต้องนะครับ สามนะครับตรวจสอบเงื่อนไขของคำสั่งได้ถูกต้องนะครับ เรามาทบทวนจากใบงานเมื่อสัปดาห์ก่อนกันนะครับ ใบงานกิจกรรมศูนย์สามนะครับเรื่องใบหม่อนทำความสะอาดบ้านนะครับ สถานการณ์นะครับใบหม่อนช่วยคุณแม่ทำความสะอาดบ้านนะครับถ้าปัดกวาดให้เตรียมไม้กวาดนะครับไม้ขนไก่ถ้าถูพื้นให้เตรียมไม้ถูพื้น และถังน้ำนะครับถ้าปัดกวาดให้เตรียมไม้กวาดไม้ขนไก่ ถ้าถูพื้นให้เตรียมไม้ถูพื้นและถังน้ำนะครับ อ่าถ้าข้อหนึ่งเลยนะครับใบหม่อนหยิบซองเงื่อนไขขึ้นมานะครับถ้าต้องการปัดกวาดบ้านให้ทำตามคำสั่งในซองนะครับเติมคำสั่งที่อยู่ในบัตรคำสั่งให้ถูกต้องนะครับข้อหนึ่งก็คือถ้าต้องการปัดฝุ่นนะครับทำตามคำสั่งในซองก็คือเตรียมไม้ขนไก่นะครับ หนึ่งจุดสอง นะครับถ้ากวาดเพดานนะครับทำตามคำสั่งในซองก็คือเตรียมไม้กวาดหยากไย่นะครับ หนึ่งจุดสาม นะครับถ้าต้องการกวาดพื้นนะครับทำตามคำสั่งในซองก็คือเตรียมไม้กวาดนั่นเองนะครับ อันนี้ซึ่งพวกเราได้ทำกันไปหมดแล้วนะครับ สองนะครับ ใบหม่อนหยิบซองเงื่อนไขขึ้นมานะครับถ้าต้องการถูพื้นนะครับในซองเงื่อนไขนะครับควรใส่บัตรคำสั่งใดนะครับก็คือถ้าถูพื้นก็ต้องเตรียมไม้ถูพื้นแล้วก็เตรียมถังน้ำนะครับ สามนะครับคำสั่งเตรียมไม้ขนไก่นะครับควรอยู่ในซองเงื่อนไขใดนะครับเติมตัวอักษรลงไปในช่องว่างในภาพในซองนะครับก็คือถ้าเตรียมถ้าปัดฝุ่นนะครับก็ต้องใช้คำสั่งก็คือเตรียมไม้ขนไก่นั่นเองนะครับ นักเรียนเคยทิ้งขยะลงในถังไหมครับ เคยไหม
เคยครับ
เออเคยเนาะครับเนาะ อ่าครับ แล้วเคยสังเกตไหมครับว่าถังขยะ เคยสังเกตสีของถังขยะไหม
ค่ะ
เออเคยมีสีอะไรบ้าง
สีเขียว สีแดง สีส้ม
อะ มีสีส้มด้วยเหรอ
สีเหลืองด้วย
มี
สีเหลืองก็มี
สีเหลือง
สีฟ้า
อ่าสีฟ้าสีน้ำเงินเนาะใช่ไหมครับ สีเขียวเนาะ
แดง
เออนะครับมีหลายสีครับถ้า นักเรียนรู้หรือไม่ครับว่า สีของถังขยะมีความหมายแตกต่างกันครับ รู้ไหม รู้เนาะ
ค่ะ
อย่างเช่นสีเขียวเขาให้ใส่อะไร
ขวด
หืม
พลาสติก
อ่ะสีเหลืองอ่ะ
ของรีไซเคิล
สีเหลือง อ่าสีเหลืองสีเหลืองคือขยะ รีไซเคิลหรือเปล่านะครับอ่ะสีแดงล่ะ สีแดง
แดงขวดอันตราย
เออสีแดงก็อาจจะเป็นขยะอันตรายสีน้ำเงินเหรอ
ถังขยะกระดาษ
สีน้ำเงิน เออนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า ในความหมายของขยะนะครับ
ของผมสีแดง ของผมที่หมู่บ้านผมนี่สีแดงนี่มันใส่แมสนะ
อืม จะมีขยะพิเศษถังขยะพิเศษก็คือถังขยะติดเชื้อนะครับคืออันนั้นคือเขาเพิ่มมาเป็นพิเศษนะครับ อ่าวันนี้นะครับมีกิจกรรมอยู่สองกิจกรรมก็คือกิจกรรมศูนย์สี่นะครับเรื่องขยะหลากสีนะครับ เรามาดูก่อนนะครับ ประเภทของขยะนะครับนักเรียนฟังดีๆนะครับประเภทของขยะมีอยู่สองประเภทเนาะ มีดังนี้ก็คือขยะรีไซเคิลและขยะทั่วไปนะครับโดยขยะรีไซเคิลก็จะแยกออกมาอีกเป็นสองประเภทดังนี้นะครับก็คือประเภทของพลาสติกนะครับแล้วก็ประเภทของกระดาษนะครับครูทีได้เขียนเป็น mind map ออกมาให้พวกเราดูนะครับคือขยะแยกออกมาเป็นสองฝั่งเนาะ ขยะรีไซเคิลแล้วก็ขยะทั่วไปนะครับขยะรีไซเคิลก็แยกมาอีกสองฝั่งนะครับก็คือขยะพลาสติกแล้วก็กระดาษนะครับ อ่าสถานการณ์นะครับ สถานการณ์ที่พวกเราจะต้องทำในวันนี้ก็คือโรงเรียนของใบหม่อนนะครับมีโครงการคัดแยกขยะด้วยนะครับมีเงื่อนไขว่านักเรียนดูเงื่อนไขนะครับเขาบอกว่ามีเงื่อนไขว่านะครับเน้นย้ำเลยนะครับ ถ้าขยะรีไซเคิลให้ทิ้งลงในถังขยะสีเหลืองนะครับ ถ้าขยะทั่วไปนะครับให้ทิ้งลงในขยะสีแดงนะครับดูดีๆนะครับแต่นะครับมีแต่นะครับขยะรีไซเคิล ถูกนำแยกเป็นขยะพลาสติกนะแล้วก็กระดาษนะครับแยกเป็นสองอันนะครับโดยขยะพลาสติกให้ทิ้งลงในขยะสีเขียวนะครับ พลาสติกนะพลาสติกถังขยะสีเขียวและแยกกระดาษ ลงในถังขยะสีน้ำเงินนะครับ นักเรียนดูบัตรคำสั่งนะครับ บัตรคำสั่งคือ ทิ้งลงในขยะสีน้ำเงินทิ้งลงในขยะสีเหลืองทิ้งลงในขยะสีแดงนะครับแล้วก็ทิ้งขยะ สีเขียวนะครับในซองคำสั่งก็คือถ้าเป็นขยะรีไซเคิลให้ทำตามนะขยะในซองนะครับถ้าเป็นขยะทั่วไปให้ทำตามบัตรคำสั่งในซองนะครับถ้าเป็นพลาสติกนะครับทำตามบัตรคำสั่งในซองนะครับ ถ้าเป็นขยะกระดาษนะครับทำตามบัตรคำสั่งในซอง อ่ะ สมมุตินะครับอันที่หนึ่งเลยข้อที่หนึ่งนะครับข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าใบหม่อนหยิบซองเงื่อนไขขึ้นมาก็คือถ้าเป็นขยะทั่วไปนะครับเขียนโครงสร้างของโปรแกรมนี้อย่างไรก็คือ นักเรียนก็วาดรูปลงไปนะครับนักเรียนต้องวาดรูปวาดรูปซองนะครับวาดรูปซองแล้วก็บัตรนะครับบัตรคำสั่งนะครับ ต้องวาดเข้าไปก็คือถ้าสมมุติว่า โครงสร้างถ้าเป็นขยะทั่วไปนะครับซองนะว่าซองก็คือถ้าเป็นขยะทั่วไปนะครับ ให้ทำยังไงให้ทิ้งลงในขยะสีแดงนะครับ เขาเขียนคำสั่งลงไปนะครับ ต่อไปข้อที่สองนะครับ ใบหมอนหยิบถุงพลาสติกนะครับถุงพลาสติกนะครับก็คือขยะพลาสติกเนาะที่ใช้แล้วนะครับนักเรียนควรจะเขียนโปรแกรมนะครับโดยหยิบซองเงื่อนไขใดนะครับก็คือเราก็ต้องหยิบซองถ้าเป็นขยะพลาสติกใช่ไหมครับนักเรียนก็วาดรูปซองขยะพลาสติกลงไปนะครับแล้วก็เขียน บัตรคำสั่งลงไปด้วยนะครับว่าทิ้งขยะลงในขยะสีเขียวนะครับแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ข้อที่สามนะครับข้อที่สามก็คือ เขียนโครงสร้างของโปรแกรมการทิ้งขยะทั้งหมดนะครับโดย สถานการณ์ที่กำหนดให้ให้ถูกต้องและครบเงื่อนไขนะครับโดยวาดลงในกรอบตรงนี้นะครับ ในข้อที่หนึ่งเลยนะครับก็คือถ้าเป็นขยะมันจะเป็นอยู่สองจะแยกออกเป็นสองประเภทนะครับนักเรียนดูดีนะครับจะแยกออกเป็นสองประเภทก็คือถ้าเป็นขยะรีไซเคิลนะครับ ทำตามบัตรคำสั่งในซองนะครับแล้วก็ข้อที่สองนะครับดูนะ ข้อที่สองก็คือถ้าเป็นขยะทั่วไปนะครับให้ทำตามคำสั่งในซองนะครับ ข้อหนึ่งเนี่ยก็จะแยกออกเป็น
ผู้ปกครองมาเอาใบงานที่ผมงงอยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวครูทีมานะครับแป๊บหนึ่ง
เป็นยังไง เตอร์
ถ้า นักเรียนครับถ้าใครแคป หน้าจอไว้ได้ก็แคปไว้นะครับเดี๋ยวครูทีจะ ไปต่อแล้วนะครับ โอเคถ้าไม่งั้นก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยมา ดูคลิปขอคลิปดูย้อนหลังจากครูทีได้นะครับ อ่า อันนี้คือสิ่งที่เราต้องวาดลงไปนะครับในข้อที่สามนะครับ
ข้อเดียวเลยอ่ะ
อ่าไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวใครทำไม่ทันเดี๋ยวค่อยมาขอลิงก์ดูย้อนหลังที่ครูทีได้นะครับ โอเคเนาะ
ถ้าคนนี้มาส่งไปในกลุ่ม ส่งงานเลยอะค่ะ
ไม่ครับเดี๋ยวครูที จะใครอยากได้ก็มาขอลิงก์เอาที่ครูทีเอานะครับตอนเย็นเนาะโอเคเนาะ ไปต่อแล้วนะ
ได้ครับ
อ่า
ผมโคตรเปรี้ยวเลยครับ
โอเคครับครูทีครูทีจะไปต่อละ อ่าใบงานต่อไปนะครับก็คือกิจกรรมที่ห้านะครับ อ่าแบบฝึกหัดเรื่องการเขียนโปรแกรมนะครับครูทีเอาส่งให้ในกลุ่มห้องแล้วนะครับอ่าถ้าใครไม่มีก็ไปปริ้นเพิ่มเติมนะครับหรือว่าเขียนเอาก็ได้นะครับ อันนี้คือสถานการณ์เนี่ยใบหม่อนมีหน้าที่เตรียมเครื่องดื่มนะครับให้คุณแม่กับคุณพ่อนะครับเวลาเช้า คุณแม่ชอบดื่มโกโก้ใส่นมรสหวานนะครับคุณพ่อชอบดื่มกาแฟดำไม่ใส่น้ำตาลนะครับเครื่องดื่มทุกชนิดต้องเตรียมแก้วและน้ำร้อนนะครับถ้าโกโก้ก็ต้องใส่ผงโกโก้และน้ำตาลแล้วก็นมนะครับ นักเรียนก็เขียนคำสั่งไปเลยครับ ให้นักเรียนเขียนโครงสร้างของโปรแกรม การทำเครื่องดื่มโดยเขียนซองนะครับเงื่อนไข บัตรคำสั่งแล้วก็บัตรคำสั่งโดยเรียงลำดับเหตุการณ์ที่กำหนดนะครับหนึ่งนะครับต้องเตรียมแก้วก่อนนะครับต้องเตรียมแก้วและน้ำร้อนนะครับสองนะครับถ้าต้องการดื่มทำเครื่องดื่มให้คุณพ่อนะครับก็ต้อง เตรียมผงกาแฟเนาะก็ต้องเตรียมผงกาแฟนะครับถ้าต้องการเตรียมเครื่องดื่มให้คุณแม่นะครับก็ต้องเตรียมผงโกโก้แล้วก็นมและก็น้ำตาลนะครับ สรุปการเรียนของวันนี้นะครับ อาอาจจะมีคำสั่งอยู่ในซองเงื่อนไขได้หลายคำสั่งนะครับแล้วก็คำสั่งที่อยู่ในซองนะครับก็อาจจะเป็นซองคำสั่งด้วยก็ได้นะครับ บทเรียนครั้งต่อไปนะครับก็คือ การหาข้อผิดพลาดแล้วก็การเขียนแก้ไขโปรแกรมครั้งที่หนึ่งนะครับเราจะขึ้นเรื่องใหม่แล้วนะครับในสัปดาห์หน้านะครับ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมก็คือใบงานศูนย์หนึ่งนะครับแม่ไก่เก็บไข่แล้วก็ใบงานศูนย์สองครับจัดระเบียบหนังสือ
มันอ่ะ
โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ